เดี๋ยววันนี้เรามาซ่อม ทีวี LED Samsung 40 นิ้วกันนะครับ อาการที่เจ้าของบอกมาก็คือเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กและลอง test ดูนะครับ ไฟหน้าเครื่องไม่ขึ้น ไม่มี สัญญาณใดๆนะครับ เดี๋ยวจะลองกดปุ่มนะครับ กดปุ่มก็ เงียบนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นที่ supply นะครับ เพราะว่า ไม่มีแหล่งจ่ายไฟไปจ่ายให้กับเมนบอร์ดนะครับ เพราะว่าไม่มีไฟโชว์สีเขียวสีแดงอะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะครับ แล้วก็มาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีจุดเสียที่ตรงไหนนะครับ หลังจากที่เราแกะฝาหลังของทีวีออกแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเมนบอร์ดนะครับ บอร์ด supply แล้วก็ในนี้ก็จะเป็น T-con นะครับ ลำโพงนะครับ แต่ที่สังเกตได้ที่ว่าเรา สงสัยเจ้าบอร์ด supply ตั้งแต่แรกนะครับ ที่สังเกตด้วยตาเปล่าเห็นรอยช็อตนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปให้เห็นนะครับ เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มีรอยช็อตไหม้ดำนะครับ เห็นแล้ว1จุดนะครับ เดี๋ยวเราต้องถอด เจ้าบอร์ด supply ตัวนี้ออกมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันเป็นอะไรนะครับ มันช็อต ตัวไหนแล้วไปถึงตัวไหนบ้างแล้วเราจะแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยว ขอเวลาถอดเจ้าบอร์ด supply นี้ออกสักครู่ครับ หลังจากเราถอดบอร์ด supply ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซูมไปดูตรงอุปกรณ์ที่ช็อตนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นค่าหรือเปล่าค่ามองไม่เห็นนะครับ แต่เมื่อกี้ดูด้วยแว่นขยายนะครับ มันเขียนว่า 101K นะครับ 1KV นะครับ เป็น C Ceramic ค่าประมาณ 100 พิโคฟาราดนะครับ เป็น โวลต์สูงนะครับ น่าจะเป็นโวลต์ที่คอมเกี่ยวกับ การตัดต่อ ของเจ้าตัว switching นี่นะครับ น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็น MOSFET หรือ IGBT switching นะครับ เดี๋ยวเราต้องถอดเจ้าตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็วัด เจ้าสามขาตัวสีดำที่ติดซิงค์นะครับ เดาว่าน่าจะไม่รอดนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดออกแล้วก็วัดดูอีกทีครับผม หลังจากที่เรา นำอะไหล่ที่มีเปลี่ยนชั่วคราวไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผม ก็พอดีกำลังจะเลิกงานนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ไปซื้ออะไหล่มานะครับ แต่ก็ เดี๋ยวจะให้ดูอะไหล่ที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นตัวสีเซรามิกไมล่าได้ค่าเดิมนะครับที่พอหาได้นะครับส่วนฟิวเมื่อกี้ เจ้าตัวนี้ที่ผมเดาทีแรกว่ามันน่าจะไปแล้วผลปรากฏว่ามาไม่ถึงนะครับ มาไม่ถึงนะครับช็อตตัวนี้แล้วก็กลับมาฟิวนะครับนี่ ฟิวของเดิมเป็นฟิวที่เป็นแท่งเซรามิกนะครับแต่ว่าผมเอาฟิวแก้วธรรมดาบัตจีนทดสอบไปก่อนเนื่องจากว่าแอมเท่ากันนะครับ5แอมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ในตอนแรกที่เราลองดูมันไม่มีอะไรเคลื่อนไหวไม่มีอะไรติดเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ลองเสียบดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ เสียงมานะครับเสียงมาแล้วนะครับ backlight ติดนะครับเมื่อกี้เห็น backlight แวบขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะลองหงายจอดูนะครับ เครื่องติดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมซื้ออะไรที่ดีกว่านะครับและใหม่กว่า มาเปลี่ยนที่เสียไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวทดสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเครื่องทำงานปกติหรือเปล่านะครับส่วนวันนี้เดี๋ยว เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อครับ มาต่อจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเย็นเราก็ได้ไปแวะซื้ออะไหล่มาแล้วนะครับก็มีเป็นซีเซรามิกนะครับ100 พิโคฟาราดครับ แล้วก็ฟิวส์กระเบื้อง 5 แอมป์แบบมีหางต่อกับเข้าลงไลปินได้เลยนะครับ เจ้าตัวที่เปลี่ยนก็คือ เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ ฟิวส์ ตัวนี้เมื่อวานเรา เอาฟิวส์แก้วธรรมดาใส่เพื่อทดสอบไปก่อนนะครับ และวันนี้เราได้ฟิวส์เซรามิกมาก็เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวสักครู่จะทำการเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ไปนะครับ ก็จะมีเป็นเจ้า ตัว C Ceramic นะครับค่า100 พิโคฟาราดนะครับ 1 kV นะครับแล้วก็เป็นฟิวส์กระเบื้อง 5 แอมป์นะครับ จากที่เราได้ ตรวจเช็ค ด้วยสายตาในครั้งแรกนะครับที่มองเห็นเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เป็นจุดไหม้ที่ตัว C ตัวนี้นะครับ เป็นจุดไหม้ที่ตัว C ตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็สันนิษฐานว่ามันอยู่ใกล้กับตัวนี้มันเกี่ยวข้องกันแน่แต่ว่าเจ้าตัวนี้ ปกติวัดแล้วปกตินะครับ3ขา เราก็ได้ทำการวัดนะครับต้องวัดไล่กลับมานะครับเพราะว่าเจ้า เจ้าโซนนี้นะครับ มันยังอยู่ในโซนของกาวร้อนนะครับเป็นไฟจาก C300 นะครับเพื่อก่อนที่จะเข้า switching นะครับ มันจะอยู่ในโซนนี้นะครับ พอวัดไล่มาตัวนี้ดี วัดไล่ย้อนย้อนย้อนกลับมาจนมันเจอฟิว นะครับฟิวขาด เมื่อฟิวตัวนี้ขาดนะครับที่หลักๆก็จะมี มันจะมีเจ้าตัวกันฟ้าผ่านะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัว ไดโอด bridge นะครับที่ว่าเคยเจอที่ว่ามีเสียแล้วมันช็อตนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนเจ้า C Ceramic ตัวนี้เสร็จนะครับเราก็ไล่วัดวงจรนะครับแล้วก็วัดคอมเจ้า C 300ก็ได้เดี๋ยวจะพลิกไปดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นมามันจะเราตั้งย่านโอห์มก็ได้นะครับหลังจากเราเปลี่ยนอุปกรณ์แล้ววัดจิ้มนะครับ มันจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับสำหรับมิเตอร์เข็ม R คูณ 1นะครับ นั่นคือปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจิ้ม ทั้งสองขานี้แล้วขึ้นสุดทั้งสองข้างแสดงว่ายังมีจุดเสียอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น bridge rectifier นะครับเหมือนกันนะครับ เจ้าขั้ว ขาคู่กลางนะครับจะเป็นไฟ220นะครับ สองฝั่งที่เป็น ด้านข้างก็จะเป็นบวกกับลบนะครับ เราก็วัดคู่ AC ก็ได้นะครับตั้ง R คูณ 1เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นไฟบวกนะครับถ้าเกิดเข็มมิเตอร์สีแดงมาจิ้มตรงบวกเข็มก็จะขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าสลับสายมันก็จะไม่ขึ้นนะครับทั้งสองข้างนะครับถ้าเป็นฝั่งลบก็คือถ้า เข็มสีดำมาจิ้ม แล้วก็เข็มสีแดงมาจิ้มทาง AC นะครับมันก็จะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับนั่นคือปกติ แต่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งขึ้นสูงสุดทั้งสองฝั่งนั่นก็คือช็อตนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเจ้าตัวสีเซรามิกไปแล้วนะครับเราวัดทุกจุด โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เป็น3ขานะครับ วัดแล้วนะครับก็คือไม่มีขึ้นทั้ง2ครั้งนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์3ขานั้นยังปกติอยู่นะครับก็เลยลองจ่ายไฟนะครับหลังจากจ่ายไฟไปก็คือไม่มีช็อตไม่มีอะไรนะครับวัด แรงดันได้นะครับ พอวัดแรงดันได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปประกอบนะครับไปประกอบเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบภาพนะครับอาจจะไม่ได้ ถ่ายขั้นตอนการประกอบให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะนานไปนะครับเดี๋ยวขอไปประกอบชุดนี้เข้ากับโทรทัศน์ก่อนนะครับ หลังจากที่ประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับก็ทดสอบ สัญญาณภาพเสียงนะครับก็คือตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าเกิด มีการซ่อมใหม่ๆ ก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กันครับผม ขอบคุณครับ